ก็กราบสวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาทำของกันสักหน่อยไปเจอกับปาล์ม นะ ปาล์มเจอกับปาล์มอีกแล้วปาล์มเช่นเดิมคนเดิมคนเคย เราจะมาทำการตีของกันนะครับ เราก็จะไปซื้อส่อง กันร้าน นี้ เข้าไป แล้วเราก็เปิดซอง ปึ๊บ ซื้อใบยูนิค หนึ่งใบโอ้ใบยูนิคราคาขึ้น โห special ก็ขึ้น มาแล้วเราไปตีกันดีว่า ปึ๊บให้ครับหนึ่งครับ คือหมด3เสร็จแล้วก็เอานี้ลงนะครับลงนะปาล์ม โอ้ติดเฉย โอ้โห แบบนี้เราต้องรีออนะครับแบบนี้เราต้องรีออ โอ้ย แป๊บเดียว 38M นะ เดี๋ยวผมครับมากันต่อรีออกันเรียบร้อยแล้วครับ เราก็ไปตีกันต่อรีโจสักหน่อยอ่ะ เมื่อกี้เราตีติด ปึ๊บแล้วเราก็ไป ตีกันต่อ ปลาไม่เอาแบบนี้สิ ติดอันนี้ก็ขอลดนะ 50% จงออกมา จงออกมา 50% เสียงเป้ง เสียงแหกหน่อยดิขอฟังเสียงแหกแหกอะเสียงแหกแหกโอ้โหกินใบจัด ปาล์มลดเถอะ อุ้ย นี่มันกินใบนั่นเนี่ย รถนั่นแหละดี ครั้งที่หนึ่งผ่านไป ลดยาวๆนะปาล์ม ขอแบบว่า 50% จนออกมาแบบเยอะๆแบบเยอะๆเยอะๆนะเยอะๆนะขอร้องลดเสียน้ำเพก เสียน้ำเพกเพกเพลงเพลงเพลง เพลงเพลงสักทีเพลงสักที
Help me!
โอ้โหแล้วมันติดหน้า เออลดยาวๆลดต่อลดต่อ โอ้โห ลดลดลด เออไปสุดท้าย ลดมาลดมา โอ้โห กินใบมาก อืม ทำไมมันกินใบขนาดนี้ ลดนะปาล์มขอร้องละลดลด ลด สลับไปสลับมา นี่มันบั๊กหรือเปล่า เออ ลดดีแล้วครั้งที่สองผ่านไป ครั้งที่สามต่อครั้งที่สามต่อลดนะ 50% จงออก 50% จงออกเสียน้ำเพลกเพลกขอแบบแหกขอแบบแหก เออครั้งที่สามผ่านไป ตามรถนะขอร้องลด 50% จงออก 50% ลดลดลดขอร้องนะปาล์มขอร้อง เออ นี่ครั้งที่สาม ต้องซื้อใบยูนิค เพิ่ม 5 ใบ ลดนะปาล์มครั้งนี้ขอลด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  ลดลดขอร้องละลด 50% จงออก 50% จงออก ลดเถอะลดลด ลด ลด โอ้โหชิบหายแล้วแม่งติด มันติดไง ชิบหายแล้วไง อุ้ยเสียวชื่อขึ้นว่ะ เสียวชื่อขึ้นว่ะ ลด เออลดมาลดมา ลดมาขอร้อง ลดมาอันเชนอันเชน ลด 50% 50% เออสวย อ๋อเท่าไหร่แล้วเนี่ย <coughs> เดี๋ยวผมขอคำนวณแป๊บนึงนะ บท3บท3อ40บท3อ40บท4อ44บวก5อ50 50เดี๋ยวผมขอคำนวณแป๊บนึงนะครับ50 50บวกด้วย บวก14บวกด้วย14บวกด้วย18บวกด้วย22โอ้ยผมได้อ100แล้วนี่โอ้โห เขามาแล้วครับปาล์มมาเราจะมาตีขึ้นบวก10กันนะครับ ขึ้นบวก4บวก5
Me! Nigga!
5อ50แล้วก็รีเจนครับ โอ้3.3ใบบวกราคาสูงมาก ชื่อไม่ขึ้นอ๋อชื่อขึ้นแล้วยัดเลยละกันไปทัดขึ้นดีขึ้น ชื่อไม่ขึ้นว่ะ เฮ้ย เฮ้ย ไม่ติดสักสองใบเลยเหรอบ้าหรือเปล่าวะ โอ้ยไม่ติดสองใบย้ายดิย้ายซีก่อนดิ ไม่ติดสองใบเลยบ้าหรือเปล่า เอาใบทัดก่อนครับ บางครั้งนี้มันจะติดนะปาล์ม อย่าเป็นแบบนั้นนะไม่เอาประวัติซ้ำรอยนะปาล์มแม่งเล่นรอบสองใบเลยเหรอไม่ติด เกินไปชื่อขึ้นดี ขึ้น ต่อไปขึ้นต่อขึ้นต่อบท10บท10ขึ้น ไม่สามารถอัปเกรดได้โอ้โหฟักขาไม่มือ โอ้ย ผมขอไปซื้อไปก่อน ครับมากันต่อขึ้นยัดบท10โดยเร็วโดยเร็วโดยเร็วชื่อขึ้น สวยโอ้โหบท10อ104อ่าฮ่าบักคาเอ้ยไม่เล่นล่อไป5ใบ คุย วันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนเล่นล่อไปเยอะไปเลยนะปาล์มนะวันนี้ขออนุญาตไปลาไปก่อนนะครับสวัสดี ดับสวัสดี
Like and subscribe.
บ๊ายบาย